สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมสถานที่ทำงานของบูชะศิลป์ช่างปั้นพ่อแก่หรือของตัวผมเองนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นห้อง ที่ทำงาน นี่นะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นประตูนะฮะทางเข้า ก็ถ้าเข้ามาแล้ว ตอนนี้ผมย้ายหิ้งจากข้างล่างมาขึ้นไปข้างบน อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะครับ เข้ามาแล้วปุ๊บอ่ะ ก็เจอ โต๊ะทำงานผมโต๊ะทำงานผมจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ ก็นี่ครับชุดโต๊ะทำงานผมด้านข้างหลังก็จะเป็นพระฤาษีนำชัย นี่ก็เป็นภาพพระฤาษีนำชัยองค์ที่ผมไว้บูชาตรงข้างโต๊ะทำงานนะฮะ แล้วก็มีกรอบรูปซึ่งยังไม่ได้แขวน แล้วก็อันนี้เป็นองค์พระนำชัยนะฮะ องค์ สำริดโลหะนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเปิดจองให้จองกันเร็วๆนี้นะฮะ ตอนนี้ยังไม่ยังขาดอีกนิดหน่อย นะ แล้วก็นี่อันนี้บน ขาดไม่ได้เลยครับ โคมไฟ เนี่ยนะ โคมไฟนี่ขาดไม่ได้เลยของสำคัญ เอาลบกัน แล้วก็ ตอนนี้ที่ทำองค์ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นปู่ ปู่เจ้าสมิงพรายนะ เป็นรูอ่า บรมครูนะครับ องค์นี้ก็ยังไม่เสร็จดีนะ เหลือใส่มืออีกข้างนึงนะครับ ยังใส่ไม่ได้นะ แขนยังไม่แห้ง ก็เลยเว้นไว้ก่อน แล้วก็เหลือเดี๋ยวใส่มือเสร็จ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นปางอะไร ขออุ๊บไว้ก่อน องค์นี้ถ้าหากท่านใดสนใจก็ติดต่อมาหลังไมค์ได้นะฮะ ไม่มีเจ้าของนะ อ่ะ แล้วถัดไปฝั่งนี้ ด้านนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นที่ไว้หิ้งบูชาเก่า ตอนนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานของผู้ช่วย ตอนนี้มีผู้ช่วย แล้วก็ชั้นวางนะ อ่ะ อันนี้ก็องค์ที่รอเดี๋ยว เหล่านี้จะเป็นรอทำสีเก็บสี แล้วก็เตรียมจัดส่งนะ ก็จะทยอยจัดส่ง อันนี้ก็เป็นปู่สยบมารุ่นสองที่เราจัดส่งนะฮะ เหลือเก็บสีนิดหน่อยก็จัดส่งได้ละ ข้างหลังก็ อ่าปู่ฤาษีพรหมเมธนะ อันนี้ก็ยังเก็บสีไม่เสร็จนะครับผม เหลือทำสีเก่านะ แล้วก็เหลือเก็บอีกนิดหน่อย อันนี้ก็เสียนนะฮะ เสียนที่เปิดให้จองนะฮะ ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์นะ องค์เสียนครู ก็ต้องทำงาน แล้วก็นี่ อีกหนึ่งองค์ อันนี้เสร็จละ เดี๋ยวรอ น่าจะเหลืออีกนิด เดี๋ยวเราจะส่ง เดี๋ยวเตรียมจะส่งได้แล้วนะองค์เนี้ย นะ แล้วก็นี่มีประคำก็ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวเตรียมจัดส่งนะ ประคำ อันนี้ก็หุ่นที่ขึ้นไว้ แล้วชั้นนี้ก็จะมีนี่ องค์นี้ก็เหลือเก็บสีอีกหน่อย เหลือทำเก่า เป็นครูฤาษี อ่าโภคทรัพย์นะ ปางนี้เป็นปางปู่ดลนะครับผมก็ตอนปั้นท่านกระโดนมาเป็นปางนี้นะ แต่อันนี้ก็จะแจ้งผู้ศรัทธาสั่งปั้นไว้นะ องค์นี้อันนี้ก็เป็นบรมครูนะครับ บรมครูฤาษีมหานารอดนะ ก็ ในส่วนของการปั้นตอนนี้ก็ใกล้สมบูรณ์ละ ก็เหลืออีกทำสีเหลือเก็บรายละเอียดนะฮะ ก็นี่นะครับ องค์นี้ก็ไม่มีเจ้าของเช่นกัน นะ เดี๋ยวเราสมบูรณ์แล้วก็มาดูกัน ประมาณนี้ครับ ส่วนนี้ก็เป็นพื้นที่ <laughs> ผมเกรงใจตรงพื้นที่ตรงนี้มากเลย ตอนนี้จริงๆเป็นพื้นที่รับแขกก็จะเป็นโซฟาไว้สำหรับนั่งนะครับ ก็มีกรอบรูป ลายเสื้อสยบมารนะฮะ ปู่สยบมารที่ทำไว้ แล้วก็ หลวงพ่อเนียมนะฮะ สุพรรณบุรีต้องรู้จักหลวงพ่อเนียม แต่ตอนนี้บนโซฟารกมาก ดูครับ เดี๋ยวให้ดูพื้น <laughs> วันหยุดลูกก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะฮะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมมาทำใหม่นะ บ๊ายบาย